พี่มณีก็เรียนเจ็ดคำถามนี้ มันได้ประโยชน์สูงสุดมากเลยหลายเรื่องที่เราเรียนแล้วมันนำมาเชื่อมโยงกันได้ หลายอย่าง เจ็ดคำถาม มันก็ทำให้เราเข้าใจ ตัวเราแล้วก็เข้าใจคู่สนทนาของเราได้ได้ดีเลยค่ะ แต่ที่ถามเรื่องไลฟ์โค้ชเนี่ย เพราะว่าวันนั้นน่ะ คุณรันน่ะเขาพูดออกมาว่า เออเขาอาจจะเป็นโค้ชที่แบบว่า อันดับหนึ่งของเมืองไทย พี่มณีก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ มันคือยังไง ก็เลยถามขึ้นมาค่ะ ก็ กลับมาที่ที่ที่สิ่งที่วันนี้ที่ได้รับ เพราะว่า เจ็ดคำถามที่เราเรียน ถ้านับจริงๆมันก็เป็นประโยชน์สูงสุด ที่เราจะสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ ใช้กับครอบครัวใช้กับใครๆก็ได้ค่ะ ก็ยังก็ยังคิดว่าคำถามมันน้อยไปนะคะ ถ้าคำถามเยอะกว่านี้เราจะได้อยู่ด้วยกันอีกนานขึ้นนะคะ คิดถึงคุณรัชนีนะคะ
ซ้ำซ้ำ
คิดถึงคุณฝน คิดถึง เบบีค่ะ เบบี
คุณแม่
ดูเบบีแก้มยุ้ย
แม่ แม่แม่ซ้ำรอบสองไหมแม่ซ้ำรอบสองไหม
อ้าว <laughs> ไม่มีเวลาแล้วกลางวัน ค่ะ
<laughs>
ค่ะ
เชิญแล้วคุณรันนะคะ
ค่ะขอบคุณพี่มณีมากเลยนะคะ ก็ชื่นชมในฐานะที่เป็นคุณแม่
อ่า
<laughs> มีการเรียนรู้ที่ดีมากจากสังเกตจากคำถามนะ เออบอกเป็นคนก็ หลงไหลในคำถามเพราะฉะนั้นคำถามที่ทุกท่านถามมาเนี่ยโดยเฉพาะพี่มณีเนี่ยแล้วก็เป็นคำถามที่ ที่ เออ มันสื่อแสดงอะว่าตัวเองได้มีการตกผลึกแล้วก็ เรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างเมื่อกี้ปิ้งแวบมาคำหนึ่ง เห็นสองท่านในจอใช่ไหม ตอนนี้มีกระบี่กระบี่กระบี่คู่ใจคือฝ่ายบู๊กับฝ่ายบุญ <laughs> กี่เพิ่งแป๊ะปิ้งแวบนะพอพูดไป พี่รัชนีเนี่ยเขาเป็นฝ่ายบู๊เขาก็เอาลงไปลุยไปทำ <laughs> นะคะขอสถาปนาเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะ
เขาเป็นขงเบ้งค่ะ เขาเป็นขงเบ้ง
ของเพ่งอ่าอ่าเป็นฝ่ายบู๊ฝ่ายบู๊แต่พี่รัชนีพี่มณีเนี่ยเป็นฝ่ายบุญจะอ่านหนังสือแล้วก็ถาม ถาม เนาะซึ่งมันเป็นองค์ประกอบกันไงมีบู๊กับบุญเพราะนั้นเป็นกระบี่คู่ใจนะคะตอนนี้มีกระบี่คู่ใจสมมุติไปจัดคอร์สที่สองเนี่ยอ่าถ้าคุณรันบอกว่าผมอยากจะเรียนรู้การฝึกอ่ะส่งไปเลย ส่งไปนี่ฝ่ายบู๊เลยอ่าถ้าบอกสงสัยเงื่อนไขตรงนี้คำพูดนี้คืออะไรอยู่หน้าไหนอยู่หน้าไหน ไปที่พี่มณีเลยค่ะฝ่ายบุญค่ะโอเคไหม <laughs> ตอนนี้ว่าได้กระบี่คู่ใจสองคน <laughs> ก็จะสร้างนี้มาเรื่อยๆนะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องปิดปิดจบของพี่มณีก่อนก็ขอบพระคุณมากเลยนะคะที่มาร่วมเรียนรู้แล้วก็กระตุ้นให้เกิดบรรยากาศเช่นนี้เกิดขึ้นเป็น ต้นแบบที่ดีนะกับสวที่ยังเรียนรู้และพัฒนาได้เยอะมากค่ะ